สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 6 สิงหาคมนะคะ คุณได้คิงถือถ้วยส่วนเขาได้ 3 เหรียญ วันนี้พลังงานดีนะคะอาจจะได้รับโชคใหญ่ด้วยนะคะสำหรับคุณ การเงินอะไรที่เราคอยหรือว่าข่าวดีอะไรที่เราคอยเนี่ยก็อาจจะได้รับตรงนั้น ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ราบรื่นดีนะคะ มีความเข้าใจกัน แฟนเนี่ยได้ 3 เหรียญ ก็ถ้าเป็นเรื่องงานก็คงจะได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ ติดต่อสื่อสารหรือว่าทำการค้าอะไรแบบนี้นะคะ มีconnection ใหม่ๆ แล้วก็ถ้าทำงานประจำก็จะหมายถึงการปรึกษาหารือนะคะ การร่วมมือกันในการทำงานสามัคคีนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์มองว่าถ้ามีอะไรก็คุยกันได้ ราบรื่นดีนะ มีไพ่ No นะคะ แล้วก็ stay optimistic about your love life ช่วงนี้ก็พยายามอย่าคิดลบนะคะ ตัดความคิดด้านลบออกไปให้หมดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีอะนะคะ ก็เปิดรับสิ่งดีๆดีกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดสนิทคุณมีโอกาสทองที่จะได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ จะได้เจอหลายคนด้วย อาจจะเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าผ่านทางงานเลี้ยงนะคะ ที่ที่มีคนเยอะๆนะ